เนื้องอกในสมองคือหนึ่งในโรคร้ายที่ยากต่อการวินิจฉัยและรักษา ด้วยอาการเริ่มต้นที่ไม่เฉพาะเจาะจง และความรุนแรงที่สามารถลุกลามได้รวดเร็ว ทำให้การตรวจพบตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเป็นกุญแจสำคัญของการรักษาที่ได้ผล เอ็ม อาร์ ไอ คือเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการตรวจหาเนื้องอกในสมองในปัจจุบัน แต่การวิเคราะห์ภาพ เอ็ม อาร์ ไอ นั้นต้องอาศัยความเชี่ยวชาญเฉพาะทางของรังสีแพทย์ ซึ่งในประเทศไทยยังคงมีจำนวนจำกัด ข้อมูลจากแพทยสภาระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านรังสีวิทยาเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน ในขณะที่มีโรงพยาบาลและหน่วยบริการสุขภาพกระจายอยู่ทั่วประเทศมากกว่าพันแห่ง ภาระงานของรังสีแพทย์ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางความต้องการในการวินิจฉัยที่แม่นยำรวดเร็ว และไม่ผิดพลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการวิเคราะห์ภาพ เอ็ม อาร์ ไอ ของสมอง ซึ่งต้องใช้ความเชี่ยวชาญสูงในการสังเกตรอยโรคที่มีขนาดเล็กมาก และมักซ่อนตัวอยู่ในตำแหน่งที่ซับซ้อน ความเหนื่อยล้าที่เกิดจากปริมาณงาน ความกดดัน และข้อจำกัดด้านเวลาทั้งหมดนี้ล้วนเพิ่มความเสี่ยงต่อความผิดพลาดในการวินิจฉัย และส่งผลโดยตรงต่อโอกาสในการรักษาของผู้ป่วย ในบางกรณีการรอผลเพียงไม่กี่วัน อาจหมายถึงโอกาสที่โรคจะลุกลาม หรือพรากชีวิตไปอย่างไม่ทันตั้งตัว จากปัญหาในการวินิจฉัยเนื้องอกในสมอง เราได้พัฒนานวัตกรรมระบบตรวจจับและจำแนกเนื้องอกในสมองด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ ระบบนี้พัฒนาด้วย Deep Learning โดยใช้โครงข่ายประสาทเทียมแบบ ซี เอ็น เอ็น ซึ่งมีความสามารถในการเรียนรู้จากภาพ เอ็ม อาร์ ไอ จำนวนมาก มีเทคนิค กระแทงแสดงบริเวณสำคัญในภาพ ที่โมเดลใช้ในการตัดสินใจ ด้วยการไฮไลท์จุดที่มีผลต่อการจำแนกเนื้องอก ระบบของเราสามารถจำแนกเนื้องอกในสมองออกเป็น สาม ประเภทหลัก ได้แก่ เนื้องอกไกลโอมา เนื้องอกเยื่อหุ้มสมอง เนื้องอกต่อมใต้สมอง รวมถึงกรณีที่ไม่พบเนื้องอก โดยระบบมีความแม่นยำสูงถึง ศูนย์จุดเก้าเจ็ด และสามารถวิเคราะห์ผลได้ภายในเวลาไม่ถึง หนึ่ง นาที นวัตกรรมนี้จึงไม่เพียงช่วยลดภาระของรังสีแพทย์ แต่ยังตอบโจทย์การใช้งานในทุกภาคส่วน ทั้งโรงพยาบาลของรัฐที่ขาดแคลนบุคลากร โดยเฉพาะในต่างจังหวัด โรงพยาบาลเอกชนที่ต้องการยกระดับการบริการ ไปจนถึงประชาชนที่ต้องการเข้าถึงการวินิจฉัยที่แม่นยำและรวดเร็ว และทันท่วงที